คือตอนนี้ทั้งหมดเรารอให้น้ำแกงเดือดนะครับ รอน้ำแกงเดือดแล้วก็ใส่ปลาเลยครับ ไม่ต้องใส่เครื่องปรุง เพราะน้ำแกงส้มลุงหรอยเนี่ย แบบนี้มันมีสองแบบ แบบขวดกับแบบซอง น้ำเหมือนกันมาจากหม้อเดียวกัน แต่ว่าวิธีการคือ เวลาเราขายออนไลน์ ส่งเราต้องส่งแบบซอง มันไม่แตก พอแบบขวดนี่โทกทุกเที่ยวเลย แตกเกือบทุกเที่ยว เลยทำแบบนี้ขึ้นมา แต่ลูกค้าที่ไปซื้อที่ร้าน ซื้อที่โรงงานเขาจะเน้นเรื่องขวด เพราะเขาตวงน้ำให้ น้ำแกง 1 ขวด น้ำ 2 ขวด ปลาครึ่งโล ไม่กี่นาที ใส่ใจอย่างเดียวนะ เครื่องปรุงไม่ต้องใส่ครับ ใส่แกงส้มเนี่ย คนเฒ่าคนแก่บอกว่าให้หรอยต้องกินตอนเช้า เพราะต้องอุ่นก่อน พออุ่นถึงมันนัว แต่น้ำแกงลุงหรอยนี่ไม่ต้องเลยครับ มันนัวเดียวใจนี้เลยครับ เพราะเราใช้ผลิตในการต้มนะครับ การต้มการผลิตเนี่ยนะ โอเค การต้มการผลิตเนี่ย เราใช้ความร้อน 100 องศา ใช้ต้มอยู่บนไฟ 1 ชั่วโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องไม่สุก เรื่องไม่หรอย คือก่อนนี่มันลงขวดลงซองนี่หรอยเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกอย่างเลยนะครับ ตอนนี้น้ำแกงเดือดเต็มที่นะครับ อยากไหมแล้ว เห็นแล้ว
ไม่อยากที่ไง
จริงเหรอ
ใช่ ไม่ได้พาส้มแขกมาที่
<laughs> พอดี พอดีมาจากหน้าเนี่ยเขาหาเรื่องส้มแขกอะแถวนี้
แกงส้มต้องใส่ส้มแขกไง
ใช่ ถูก ถูกต้อง ถูก
แต่วันนี้ไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่ไรส้มเลย ใส่ใจอย่างเดียวครับคุณ
ใช่ โอเค
ใส่ใจอย่างเดียว ใส่แต่ใจอย่างเดียว ตอนนี้รอน้ำแกงเดือดอย่างเดียวครับนะ ใช่ไหม เอาเลยครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราปล่อยน้ำแกงเรานัวสุดๆ เลย อย่าแขบใส่นะครับ แต่ว่าถ้าเราปล่อยไว้นาน เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาทางทะ วิธีการแกงนะครับท่านผู้ชมครับ วิธีการแกงเนี่ยเราจะไม่ลดไฟนะ เวลาใส่ปลานะ เราจะไม่ลดไฟ พอลดไฟถึงมันดับ มันไม่หรอย มันคาว เนี่ยใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปทางไฟแรงไปเนี่ย ใส่ลงไปเลยครับ จาดบังๆ ตัวๆ แม่เอ้ย พี่น้อง ใครแลคลิปนี้แล้วอะ น้ำลายไหลบอดๆ นะครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามคลิปนี้อยู่นะครับ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนอย่าไกลเกินนะครับ ขอแค่ค่าปลา ไอ้ไม่ใช่ ขอแค่น้ำมันรถกับค่าน้ำแกงพอครับ เรื่องอื่นไม่เอา ฟรีครับ ไปทำให้ถึงที่นะครับ งานแต่ง งานตาย งานบวช งานลูลี่อะไรได้หมด สดชื่นครับ กับลุงหรอย ถึงตอนนี้ไม่ต้องคนต้องกวนนะครับ หลังจากเราใส่เนื้อปลาลงไปแล้วนะครับ เราอย่าไปลดไฟ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 อย่าไปกวนให้มัว รอให้มันเดือดให้มันคลักเต็มที่ ทำให้กลิ่นคาวของปลาสลายหายไปโดยปริยาย เดี๋ยวพอมันคลักเต็มที่เราใส่มันขี้หนู พอใส่มันขี้หนูเสร็จสักพัก พอปลาสุก เราปิดแก๊ส เอาเลยครับท่านผู้ชมครับ อย่า <coughs> มันหรอยกันในใจ ตอนนี้เดือดเต็มที่แล้วนะครับ ลองเลยสังเกตก็ได้ คือปลาเห็นไหม คือไม่เหมือนเด็กเดียวเห็นไหมล่ะคุณ เอา คุณเลี่ยม ผู้จัดการสาขาจะนะ ใส่มันขี้หนูเลย ดำลงไปเลย ใส่แต่มันขี้หนูนะ จ๋าไม่เอาอัน เรียบร้อยพี่น้อง ถึงตอนนั้นก็กวนนะคิด กวนนะคิด กวนนะคิด ไอ้ยา พี่น้องเฮ้ย เนื้อสวยๆ ขึ้นมาโชว์สักนิด อ่าน ได้เวลาชิมสักนิดนะครับนะ
รอชิมค่ะ
ไอ้ยา ลองกันได้เธอ เธอนุกกันได้ ยังมาดิ นี่เลยจ้ะ นี่เลย เป่าก็ตา หรือว่า
หรอยมากเลย สุดยอด
เอาไว้ให้ลุงหรอยแล้วบ้านตกลง
เอาไว้ที่นี่ไม่ให้หลบเลย
ตกลงหรอยไหมน้ำแกงเดี๋ยว
หรอยจริงๆ
หรอยจริงๆ นี่นะ
เออ หรอยสุดๆ เลย
ไม่ใช่ย้อนเพื่อนย่อ
ไม่ได้ย่อ ไม่ได้ย้อนใคร มันหรอยจริงๆ
โอเค
ส้มพี่หรอย
โอเค
สุดยอดมากค่ะ
โอเคครับผม ขอบคุณมากครับผม และแล้วนะครับ ไฟก็ดับลงเรียบร้อย ด้วยพร้อมด้วยแกงส้มที่แสนจะอร่อยนะครับ เพื่อนๆ ทุกคน ตกลงคุณเลี่ยม
ค่ะ
ที่นี่ที่ไหนนี่
หาดใหญ่อลูมิเนียม สาขาจะนะ
เธอเป็นผู้จัดการอะนะ
ใช่ค่ะ
ชื่อนามสกุลที่สิ
นางสาววัทยา เทพฤทธิ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเรียม
นางสาวนี่นะ
นางสาวอยู่เลยค่ะ
จริงเหรอ
ใช่
บอกเบอร์โทรกัน มันก็ติดต่อมาที่นี่ได้ไหนบ้าง
เบอร์โทรของสาขาจะนะ 081 957 9080 นะคะ สามารถสอบถามราคาสินค้า หรือว่ามีชุดอลูมิเนียมขายของ UAI กระจกของการ์เดียน ม่านฝ้ายิปซัม ยี่ห้อช้าง แล้วก็ขนอบ AGP สมาร์ทบอร์ด พวกแพด พวกเฌอร่า มีหมดเลย สามารถสอบถามได้ที่หาดใหญ่อลูมิเนียม สาขาจะนะนะ ถ้าผ่านฝั่งนี้ก็เส้นทางหาดใหญ่ สายหาดใหญ่ยะลา
ก่อนถึงเมืองจะนะ
ใช่ ก่อนถึงเมืองจะนะ ก่อนถึงแยกนกเขา สามารถแวะเวียนมาชมสินค้ากันได้ที่ร้านนะคะ
ถึงตกลงเล่นมาแหลงเรื่องน้ำแกงส้มก่อน
อ๋อ แกงส้มของลุงหรอยนี่ หรอยจริงๆ ไม่ได้ย่อไม่ได้ชม ตอนแรกคิดว่าต้องซื้อส้มแขกด้วย แกบอกว่าไม่ต้องซื้อ มาคือจบในขวดเดียวเลย แกงส้มของแก แกงไม่มีส้มแขกเนี่ย หรอยจริงๆ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากน้องเรียม ผู้จัดการสาขาจะนะ หาดใหญ่อลูมิเนียมนะครับ มาแกงส้มกระทะใหญ่นะครับ วันนี้ท่านผู้ชมที่ติดตามคลิปนี้อยู่ สนใจอยากให้ลุงหรอยไปให้บริการแบบนี้ ทักมาได้เลยครับ พรุ่งนี้ไปวังพาครับ สามกระทะใหญ่ ตั้งแต่เช้าตรู่งานแต่งนะครับ เพราะฉะนั้นทุกที่ที่ไปได้ลุงหรอยจะไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ไว้วางใจกับลุงหรอยสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็ขอให้กิจการหาดใหญ่อลูมิเนียมสาขาจะนะ หาดใหญ่อลูมิเนียมสาขาจะนะ จงรุ่งเรืองและเจริญยิ่งๆ ขึ้นไปครับ
เรียมก็เป็นตัวแทนของหาดใหญ่อลูมิเนียมสาขาจะนะ และก็ของหาดใหญ่อลูมิเนียมทุกๆ ที่นะคะ เรียมก็ขอขอบคุณลุงหรอยมากเลยที่วันนี้ที่มาแกงส้มในเนื่องโอกาสทำบุญร้านของหาดใหญ่อลูมิเนียมสาขาจะนะ เรียมขอขอบคุณ
ครับ สวัสดีครับ